สวัสดีคืนวันที่ 23 สิงหาคม พุทธศักราช 2568 นะครับ เวลานะครับ 22 นาฬิกานะครับ 22 น.นะครับ ติดตามนะครับพายุโซนร้อนคาจิกินะครับ ผลการพยากรณ์หรือผลคาดการณ์จากโปรแกรม Windy นะครับ เวลา 22 นาฬิกานะครับ ฐานข้อมูลใช้เวลา 22 นาฬิกานะครับ มาติดตามนะครับ ว่าพายุ ยังอยู่บริเวณไหนนะครับ สำหรับข้อมูลนะครับจากข้อมูลฐานข้อมูลนะครับ เวลา 22 นาฬิกา นะครับ ดูนะครับ ลมที่ใช้เป็นลมที่ผิวพื้นนะครับ ลมที่ผิวพื้นหรือลมที่ความสูงไม่เกิน 10 เมตรนะครับ เพราะว่าเราใช้วัดความสูงใช้วัด ความเร็วลมของลมใกล้ศูนย์กลางนะครับ ของพายุที่จะมีผลกระทบดูนะครับ ลมก็อยู่ในเกณฑ์นะครับ 41 42 นอตนะครับ พรุ่งนี้ก็จะเพิ่มความรุนแรงมากขึ้นนะครับวัน อาทิตย์ที่ 24 นะครับ เมื่อ เคลื่อนตัวเข้าอ่าวตังเกียแล้วก็ไหหลำนะครับ พายุลูกนี้ก็จะ ทวีความรุนแรงมากขึ้นนะครับ ความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลางนะครับ ความลมใกล้ผิวพื้นนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ 50 กว่าน็อตนะครับ ก็ดูนะครับ ติดตามดูนะครับ ใกล้ฝั่งนะครับ ตรงอ่าวตังเกียนะครับ เมื่อใกล้อ่าวตังเกียนะครับ ความเร็วลมก็จะเพิ่มมากขึ้น นะครับ เข้าอ่าวตังเกียวันจันทร์ที่ 25 นะครับ เช้าวันจันทร์ที่ 25 นะครับ ดูนะครับ สังเกตนะครับ มุมบน ซ้ายนะครับ เราจะเห็นว่านะครับ บางครั้งพายุความรุนแรงนะครับ ความรุนแรงของพายุ เกือบถึงไต้ฝุ่นนะครับ เพราะว่าไต้ฝุ่นก็คือมากกว่า 64 น็อต อันนี้ความเร็วลมอยู่ที่ 62 63 น็อตนะครับลงที่ 64 น็อตนะครับ ก็พายุ นะครับ ความรุนแรงของพายุก่อนขึ้นฝั่งประเทศเวียดนามนะครับ ดูนะครับเนี่ย 65 น็อตนะครับ ช่วง 6 นาฬิกาของวันที่ 25 นะครับ ก็เป็นถึงมีความเร็วลมถึงขั้นไต้ฝุ่นนะครับ วัดจากลมที่ระดับผิวพื้นนะครับ ความสูงที่ผิวพื้น เพราะว่าวัดจากผลเสียหายนะครับ 65 น็อตเห็นไหมครับ ดูนะครับ ดูความเสียหาย เป็นความรุนแรงถึงเป็นไต้ฝุ่นนะครับ แต่เป็นพายุไต้ฝุ่นความรุนแรง ความเร็วลมก็จะอยู่ในระยะสั้นนะครับ ส่วนใหญ่ก็อยู่ในระดับของ Severe Tropical Storm นะครับ หรือ Tropical Storm หรือไซโคลนหรือพายุโซนร้อนที่รุนแรงนะครับ เทือกเขาอันนัมนะครับ ซึ่งเป็นปราการหลักนะครับแนวกั้น ก็ ไม่สามารถหยุดพายุ ได้ชะลอนะครับ ก็เป็นอุปสรรคนะครับทำให้เมื่อพายุขึ้นฝั่งแล้วก็ชะลอความเร็วของพายุ เมื่อพายุข้ามเทือกเขาอันนำได้นะครับ ความเร็วลม นะครับ ก็จะลดลงอย่างรวดเร็วนะครับ พายุก็จะลด ความรุนแรงลงนะครับ ก็สังเกตได้ชัดเจนนะครับ เมื่อข้ามเทือกเขาอันนำผ่านเข้าเวียดนามความแรงของลมเป็นลมผิวพื้นนะครับ ที่ใช้วัด ความเร็วลมใกล้ศูนย์กลางของพายุนะครับ ก็จะดูนะครับ พายุก็จะอ่อนกำลังลงอย่างรวดเร็วนะครับ เนื่องจากว่าไม่มีอาหารหล่อเลี้ยงนะครับ มีแรงเสียดทานมี friction ต่างๆนะครับ พื้นผิวของพื้นผิวพื้นแผ่นดินที่ขรุขระนะครับ ถ้าพายุอยู่บนพื้นน้ำหรือมหาสมุทรนะครับ ก็จะมีความชื้น มีความราบเรียบนะครับ พายุก็จะทวีความรุนแรงและเคลื่อนตัวช้านะครับ แต่เมื่อพายุนะครับเคลื่อนขึ้นฝั่งก็จะเคลื่อนตัวเร็วขึ้นนะครับ ไม่มีอาหารเลี้ยงนะครับ ต่อไปมาดูลมที่ระดับ 850 เฮกโตปาสคาลหรือ 5,000 ฟุตนะครับ อันนี้เราก็จะดูทิศทางการเคลื่อนตัวนะครับ ดู max ของมัน ดู max ของพายุนะครับ ความเร็วลมสูงสุดของพายุหรือ max นะครับ พายุ นะครับ ก็จะอยู่ด้านขวามือของการเคลื่อนตัวนะครับ ก็จะดูนะครับ ลมระดับนี้นะครับ ก็จะเหนือจากพื้นดินไปถึง 5,000 ฟุตนะครับ หรือ 850 เฮกโตปาสคาลนะครับ ก็แต่มันก็จะดูได้ชัดเจนนะครับ ดูการเคลื่อนตัว ดูการทรงตัวของพายุได้ชัดเจนนะครับ ความเร็วลมของพายุก็จะดูได้ชัดเจนนะครับ แต่เนื่องจากว่าการวัด ความเร็วลมใกล้ศูนย์กลางของพายุ เราใช้ที่วัดที่ระดับใกล้ผิวพื้นนะครับ เพื่อดูความแรง เช่นกันนะครับ พายุจะขึ้นฝั่งเวียดนามวันที่ 25 นะครับ แล้วก็จะ ผ่านเทือกเขาอันนำนะครับ ซึ่งเป็นอุปสรรคขวางกั้นอย่างหนึ่งนะครับ ที่ลดแรงของพายุนะครับ แต่ลมที่ระดับ 850 เฮกโตปาสคาลหรือ 5,000 ฟุต เราก็ยังเห็นศูนย์กลางของพายุนะครับ ในการเคลื่อนตัวชัดเจนอยู่นะครับ เพราะว่าผิวขรุขระแต่มันก็อยู่เหนือ friction นะครับ อยู่เหนือแรงเสียดทานนะครับ แตกต่างจากลมที่ระดับผิวพื้นนะครับ เราก็ยังเห็น การเคลื่อนตัวของพายุนะครับ ที่ผ่านประเทศไทยเราไปนะครับ <coughs> แล้วก็จะผ่านประเทศไทยเราไปนะครับ ช่วงวันที่ 27 นะครับ วันพุธที่ 27 นะครับ แต่ก็เป็นลักษณะของร่องมรสุมยังอยู่นะครับ เราดูนะครับ ติดตามดูนะครับ ข้อมูลคืนนี้นะครับ ที่ 22 ดูนะครับ ดูพายุค่อยๆเคลื่อนดู เราก็เฝ้าติดตามจับตาดูนะครับ พายุเคลื่อนขึ้นฝั่งนะครับ เมื่อใกล้ขึ้นฝั่งหรืออยู่อ่าวตังเกียนะครับ พายุก็จะทวีความรุนแรงมากขึ้นนะครับ แล้วก็จะเคลื่อนผ่านนะครับ เข้าสู่ประเทศไทยวันที่ 26 วันอังคารที่ 26 นะครับ บริเวณแถวแถวจังหวัดน่านนะครับ แล้วก็ไปเชียงรายไปพะเยาไปเชียงรายนะครับสำหรับการคาดการณ์และการพยากรณ์ฝนนะครับ ฝนที่จะเกิดขึ้นก็ดูนะครับ ติดตามฝนครับ ดูนะครับ <coughs> คืนนี้นะครับพรุ่งนี้เช้านะครับพรุ่งนี้ บ่ายกลางคืนคืนพรุ่งนี้นะครับพายุลูกนี้ก็จะเคลื่อนนะครับผ่านเกาะไหหลำลงอ่าวตังเกียนะครับ แล้วก็จะเคลื่อนสู่ ประเทศเวียดนามนะครับ ในวันจันทร์นะครับ แล้วก็จะผ่านลาวนะครับ แต่ช่วงวันอังคารนะครับ กลุ่มฝนกลุ่มใหญ่ก็จะ เคลื่อนเข้าสู่ประเทศไทยเรานะครับบริเวณแถวจังหวัดน่านครับอำเภอปัวท่าวังผานะครับบ่อเกลือเฉลิมพระเกียรติแถวนี้นะครับ บริเวณนี้นะครับ ก็ต้องเฝ้าระวังเฝ้าติดตามสภาพอากาศอย่างใกล้ชิดนะครับเนื่องจากว่า มีฝนตกต่อเนื่องหลายวันนะครับฝนสะสมต่อเนื่องนะครับ ก็อาจจะทำให้นะครับ มีน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากนะครับเกิดขึ้นได้หลายพื้นที่นะครับช่วงที่ พายุเคลื่อนตัวผ่านนะครับก็จะมีลักษณะของฝนตกหนัก ถึงหนักมากนะครับบางพื้นที่หรือบางแห่ง นะครับส่วนกลุ่มเมฆฝนนะครับเราก็จะเห็นนะครับ เมฆกลุ่มใหญ่จากพายุนะครับ พายุนี้ถือว่ารุนแรงนะครับแล้วก็มาในช่วงนี้นะครับก็มีโอกาสที่จะเคลื่อนเข้าสู่ประเทศไทยเรานะครับ ยังเฝ้าติดตามนะครับ ก่อนหน้านี้ฝนหลายพื้นที่ก็ยังมีฝนอยู่นะครับก่อนที่พายุจะมานะครับ พายุจะมาเราก็ได้ดูได้สังเกตนะครับได้ติดตาม เฝ้าติดตามดูนะครับก็รู้ก่อนล่วงหน้านะครับ จากโปรแกรมของ Windy นะครับที่เราเฝ้าดูความรุนแรงของพายุนะครับก่อนที่พายุจะขึ้นฝั่งหรือเคลื่อนเข้าสู่ประเทศไทยนะครับพายุคาจิกินี่นะครับ ก็จะมีผลทำให้ประเทศไทยเรานะครับมีฝนตกหนักถึงหนักมากอยู่ก่อนแล้วนะครับเมื่อพายุ เคลื่อนขึ้นฝั่งนะครับ ก็เหมือนหอบเอาน้ำจาก ทะเลจีนใต้นะขึ้นฝั่งมาด้วยนะครับก็ยิ่งทำให้นะครับฝนตกเพิ่มมากขึ้นนะครับแล้วก็จะฝนตกหนัก ฝนที่สะสมหรือตกต่อเนื่องหลายๆวันนะครับก็อาจจะทำให้มีผลกระทบในบางพื้นที่ มีฝนสะสมอาจจะเกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลากได้นะครับก็ต้องเฝ้าระวังเฝ้าติดตามนะครับสภาพอากาศ เป็นสิ่งที่น่าสนใจนะครับ เพราะมีผลกระทบต่อกิจกรรมหรือชีวิตของเรานะครับก็เฝ้าติดตามดูครับข้อมูลนะครับจากผมที่ให้ไปก็เป็นแค่บางส่วนนะครับ ที่ผมเล่าให้ฟังก็เป็นแค่บางส่วนไปสำหรับติดตามสภาพอากาศ สำหรับผู้ที่สนใจนะครับ ให้เรารู้ก่อนล่วงหน้าเพื่อจะได้วางแผนถูกต้องนะครับวางแผนรับมือได้นะครับ ไม่ใช่ ติดตามหรือ รับรู้เพื่อ ให้เราตื่นตระหนกตกใจนะครับ กับสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะครับ เราดูเลยคาดการณ์ล่วงหน้าเราได้เห็นภาพ ชัดเจนแนวทางนะครับ สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นล่วงหน้า จะทำให้เราวางแผนได้นะครับ ไม่ใช่เราตระหนกตกใจกับสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นนะครับ ก็ฝากติดตามนะครับ สภาพอากาศนะครับ ถ้าผม มีเวลาว่างก็จะมารายงานต่อเนื่องนะครับ ให้ทุกท่านได้รับ ทราบรับชมรับฟังนะครับ ก็ติดตามนะครับ พายุโซนร้อนคาจิกินะครับ ที่จะพรุ่งนี้นะครับ วันอาทิตย์ที่ 24 สิงหาคม 68 นะครับ พายุลูกนี้ก็จะเคลื่อนผ่านเกาะไหหลำลงอ่าวตังเกียนะครับ แล้วก็จะเพิ่ม ความรุนแรงก็จะเพิ่มมากขึ้นนะครับ ถึงขั้นเป็น Severe Tropical Storm นะครับ หรือพายุโซนร้อนกำลังแรงนะครับ บางครั้งอาจจะมีความเร็วลม สูงถึงขั้นเป็นไต้ฝุ่นได้นะครับ ก่อนเคลื่อนขึ้นฝั่งประเทศเวียดนาม และก็จะอ่อนกำลังลงอย่างรวดเร็วนะครับ เนื่องจากว่า มีเทือกเขาอันนัมเป็นเทือกเขาสูงขวางกั้นนะครับและลดแรง นะและลดความรุนแรงของพายุลูกนี้นะครับ ก็เฝ้าติดตามนะครับ อย่างระมัดระวังนะครับสำหรับพายุลูกนี้นะครับก็ติดตามเนื่องจากว่าจะทำให้ฝนตกหนักหลายพื้นที่นะครับ และก็จะมีฝนสะสมด้วยนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไว้แค่นี้ครับ ขอบพระคุณครับ